สวัสดีครับวันนี้วันฮาโลวีนครับ
ใช่ค่ะ วันนี้คือวันฮาโลวีนนะครับผม
แล้วทำไมวันฮาโลวีนเราไม่ไปทำอะไรที่มันน่ากลัวแบบเล่นเกมผีเล่นอะไรเงี้ย
ไม่เอาเขาเบื่อเล่นเกมแล้ว
เนาะเล่นเกมไปคนก็ไม่ดูนะ
โอ้ มีคนน้อยใจนะคะ
แล้วนี่คืออะไร
อันนี้คือปัก
อันนี้คือไอ
กี้เหรอ
ไอที่เขาเอาเอาตังค์เขาไปซื้อเหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้คือเงินของ ikkiw นะคะ เพราะว่า ถ่ายเงินแฟนอีกแล้ว
ซื้อมาอะไร
อันนี้คือบล็อกละ สามพันหกร้อย บาทนะคะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
คือ ในนี้เนี่ยมี สิบสอง ตัวนะคะผม
สามพันหกร้อยเลยเหรอ
ใช่ สามพันหกร้อย บาท
เย็ดเข้ถามจริง
นี่คือที่ปอเพิ่งเริ่มเก็บนะคะ pucky กับมอลลี่นะคะ น่ารักไหม
ก็คือไอ้พวกเนี้ยเหรอ
ใช่ น่ารักมากเลย อันนี้คือที่ปอสุ่มได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยปอไม่สุ่มค่ะ ปอซื้อมายกแพ็คเลย
ก็คือปกติเนี่ยมันจะมีเป็นแบบกาชาด้วย
เออแบบ
มันมันจะตกซองละประมาณกี่บาทสามร้อยกว่าบาทปะ
สามร้อยห้าสิบบาท
ต่อต่อหนึ่งตัว
ต่อหนึ่งตัว
แล้วแล้วกล่องนี้มีกี่ชิ้น
สิบสองชิ้น
อ๋อก็ซื้อมาสามพันบาท
ใช่เลยครับผม
ก็ก็ก็คุ้มกว่าซื้อเดี่ยวนะมันคือ Pucky Monster Babies เป็นในธีมของฮาโลวีนก็คือเป็นเป็นในเซตพวกนี้แหละใช่ไหม
ใช่
เป็นเป็นซีรีส์เดียวกันแต่ว่าเป็นในธีมฮาโลวีนนี่มันต้องมันต้องใส่ตรงนี้ก่อน
นี่ไงแกะตรงนี้ หูตื่นเต้นน่ะ
มาเปิดกัน ป้าบ
หันไป นี่ทุกคนดูดิ นี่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 อู้สิบสองตัว
อุ้ยครบเซตเลย โหเอ้ยมันทำแบบพรีเมียมมากอะ
โคตรพรีเมียม นี่จะให้ดูข้างๆกล่องว่าว่ามีตัวอะไรบ้าง ดูสิ
เนี่ยข้างกล่องมีตัวประมาณนี้
ใช่ เห็นไหม
อ่าให้ดูใกล้ๆให้ดูใกล้ๆเนี่ยอ่ะซึ่งเราก็จะได้ในหนึ่งในสิบสองตัวพวกนี้แหละจริงๆก็น่ารักดีนะ
ถ้าเห็นตัวนี้ไหมว่ามันมีมีตัวลับด้วยสองตัวนี้
ตัวลับก็คือแบบตัวพิเศษนี้เหรอ
ตัวพิเศษใช่ หนึ่งกล่องจะต้องมีตัวลับนะคะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าแพ็คนี้เนี่ยมันจะมีมีมาหรือเปล่า
ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเจอเราจะขายได้ตัวละกี่บาท
ประมาณสองสามพันเลยนะ
โอ้โหก็เท่ากับว่าถ้าเกิดว่าเราเจอเราขายแล้วก็ซื้อบล็อกใหม่ได้เลยเหรอ
ใช่เปิดเลย
เปิดตัวแรกก่อน
ห้ามมอง
ห้ามมอง
เธอมองแล้วเหรอ
ไม่ได้มอง
เธอห้ามมองการ์ดนะ เพราะมันมันจะมีการ์ดด้วยนะคะ
มันมีการ spoil มาเหรอ
เออ มีการ spoil ด้วย
อ๋อมันจะเป็นถุงแบบนี้
นี่ตัวอะไรอ่ะ
ไม่เป็นถุงแบบนี้
ใช
นะ
่ แพ็กเกจดีมาก
แกะนะ
แกะเลย
<coughs> อุ้ย นี่ชิ้นส่วนมันเหรอ
อุ้ย
เข็มฉีดยา
โอ้ยน่ารักอ่ะอันนี้คือเป็นเข็มฉีดยาเห็นปะ
ได้ตัวมัมมี่ครับ
เออน่ารัก
ได้ตัวมัมมี่มัมมี่มัมมี่เป็นตัวพิเศษปะ
ได้ ไม่ใช
ไม่ใช่่
มอมมี่โคตรน่ารักเลย
น่ารักอ่ะ
น้องสามารถถอดหัวได้นะคะ
ถอดทำไมอ่ะ
แต่ว่าอย่าถอดเลยกล่องที่สองปอขอเป็นคนสุ่มนะคะพร้อม
อ่ะฮะ
อืมอันนี้เป็นผีอะไรนะ
ผีมัมมี่
ผีมัมมี่
ใช่เป็นมัมมี่
แต่ปอเนี่ยอยากได้ผียมทูตนะคะซึ่งสวยมากๆเลย
ผียมทูตคืออะไร
ไม่รู้เหมือนกันอ๋อนะ ชิ้นแรกมาเว้ยเอาไม่ใช่นี่มันกันชื้นนะคะ
ไม่ใช่ กันชื้นกันชื้น
อุ้ย อันนี้คือแบบ
อุ้ยชิ้นมันใหญ่ยังอ่ะ
ใหญ่แล้วก็อูมนะคะ
โอ้นี่เธอกะว่าจะเก็บให้ครบตู้เลยปะเนี่ย
ใช่
โอ้โห
เฮ้ยพ็อปของเขาก็คือเฮ้ย
คาถาเวทคาถาเวท
ให้ดู ดื้อดื้อดื้ออุ้ยเห็นแล้วนี่เฮ้ยนี่ไงเห็นไหมนี่โคตรน่ารักเลยงานดีมาก
เอาคาถาใส่ไง
แล้วก็เสียบไปที่มือ
แล้วจะเอาจะเอาอันนี้ออกเลยปะ
ดึงออกเลย
ต้องดึงหัวก่อนเหรอ ต้องดึงหัว
ไม่ดึงออกมาเลยเดี๋ยวมันเลยกระชากออกมาเลย
อย่างเงี้ยเหรอ
เออ
แต่ว่ามันมีข้างในอยู่นะ
เขามีชื่ออะไรเธออ่านดิ
มีชื่อว่า Forest Sorcerer ครับผม
Forest Sorcerer
ใส่คาถาให้น้องเรียบร้อย่
นี ต่อไปตาเธอเปิดเลย
อ่าฮะ
เฮ้ยอะไรอ่ะมีมีพอป้าในกล่องอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ในกล่องมีพอปหรือเปล่าไม่มีพอปเลยนี่นี่ไงตัวอะไรอ่ะ
มันเหมือนเป็นดอกไม้อะไรสักอย่างอ่ะคุณ
นี่อ่านว่าอะไรอ่านดิ
มันคือกัปปะ
กับปะ
รู้จักตัวกัปปะปะ
ก็คือกบเหรอ
ไม่ใช่กัปปะก็คือกัปปะกัปปะเป็นปีศาจของแบบคนญี่ปุ่น
โอ้ยน่ารักอ๋อมันคือเต่า
เต่ากัปปะคือเต่านะฮะ
โอ้
ข้างหลังมีเต่าด้วยเออ
แล้วก็อันนี้คือเต่าเนี่ยสามารถถือ ถือกระทาด้วยนะคะ
อ่าฮะ
คือทุกตัวเนี่ยจะมีพ็อปของแต่ละตัวหมดเลยนะ
อ่าฮะ
ก็คือซื้อมาคุ้มมากๆเลยนะครับ
เออมันมันมันก็น่ารักจริงๆนะพูดถึง
ดูดินี่เข้าไปแล้ว
อ่ะเธอเธอแกะไปตัวต่อไปเดี๋ยวเขาจะทำตัวพยาบาลให้มันเสร็จ
จึง ดื้อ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 หุยตัวนี้แบบว่ามีความแบบ มีความข้อข้อสั้นอะ
ข้อสั้น
นะ เออมันสั้นๆอะดึงจึงจึงคือตัวอะไรกันนะหุย
ข้อสั้นคืออะไรวะ
มันขรุขระว่ะ เฮ้ย น่ารักมาก มันคือตัวที่อยู่หน้ากล่องเว้ยเห็นไหม
Pumpkin Black Cat
นี่ตัวหน้ากล่องเลยนี
เป็น
่
Pumpkin Black Cat ก็คือฟักทองแมวดำ
เป็นฟักทองแมวดำนะคะผม
มีทั้งหมดสี่ชิ้น
ใช่พอบสี่ชิ้นเลย
โคตรเยอะ
เป็นตุ๊กตาล้มลุกปะหรือไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่มันคือตุ๊กตาล้มลุกแล้วก็มีหม้อนี่หม้อฟักทอง
ใช่ มีหม้อเอาไว้ถือด้วยนะคะเพราะว่าบางอันน่ะคือมันออกแค่ปีละไม่กี่ครั้งเว้ย
อ่ะ อ๋อแต่ว่าการซื้อ box set คือการันตีว่าคุณจะได้ตัวนั้นมาขายว่างั้นเถอะ
yeah
อ่าปิดอยู่นะ
ก็คือว่าพออันนี้เนี่ย จะต้องวางข้างในนั้น
เขาว่ามือดีเรื่องกาชาเสมอ
ไหนตัวอะไรอ่ะ
อาจจะได้ตัวพิเศษก็ได้
นี่ อะไร
อุ้ย
อุ้ย
แวมไพร์
น่ารักมากๆ คือตัวว่าอะไร
พ็อปไม่มี
อันนี้คือตัวแวมไพร์นะคะพ็อปมีในถุง
อุ้ยเฮีย ไหน
เนี่ย ไม่มีหรอ
ไม่มีไม่มีอะไรเลยเพราะว่ามันมันมันเป็นเสื้อคลุมไง
อ๋อ เย้
มันไม่ต้องมีอะไรถือนี่เราชัดเราเราไม่ต้อง
นี่
close up มากก็ได้เพราะเดี๋ยวตอนสุดท้ายผมก็ถ่ายให้ดูดิ
ใช่ อ่ะ เธอใส่เข้าไปสิ
ผมกินฟักทอง
นี่แล้วก็เอานี้วางข้างในด้วย คือในกล่องของแต่ละกล่องนะ ก็จะมีการ์ดแบบนี้มาให้ทุกอันเลยนะคะ เห็นไหมการ์ดดีมาก
อือฮึ
ก็คือสามารถสะสมได้ อย่าทิ้งนะคะ สำคัญมากๆเลยพวกนี้นะ ถ้าขาดต้องมีการ์ดเท่านั้นนะคะ
เอาต่อไป
กล่องต่อไปคือฟรึบกล่องนี้นะคะผมมาโหเธอเหลือหกกล่องเลยทีเดียว
เขาอยากให้เปิดได้ตัวพิเศษอ่ะ
นั่นน่ะดิภาวนาอยู่ เอาไปขายเหรอ
ไม่เอาไปขายคือการเปิดของกาชาแบบนี้คือ คือการการที่เราได้ตามข้างกล่องมันก็ไม่ไม่ต้องลุ้นแล้วว่าคือเราเราก็ได้ตามที่มันบอกแต่ถ้าเราได้ตัวพิเศษขึ้นมาก็นั่นแหละเจ๋ง
ก็หวังว่าขอให้เฮ้ยหรือว่า ตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษวะ
บ้าบอไม่หรอก
โอ๊ย
น่ารักมากเลยสีดำ
ตัวนี้มีชื่อว่าอะไรเอ่ย
ตัวนี้มีชื่อว่า Night Lord
Night Lord นะคะ
Night Lord
สวยมากค่ะเป็นโทนดำสีชมพูปะ
น่ารักมาก ใช่
ดีงามพระรามแปดมากๆเลย
ใส่แบบนี้
อ่ะเธอตาเธอแกะเลยหุยดูสิทุกคนจะเต็มแล้วว่า
จะเต็มตู้แล้วว่ะ
เออต้องเต็ม
คุณนายนี่โคตรโคตรบ้าเลย
ต้องเต็มนะคะ ต้องเต็ม
ต่อไปเป็น
ตัวอะไรเอ่ย ขอตัวพิเศษ
เฮ้ยมันก็ใหญ่อยู่นะ
ราคาแพงมากตัวพิเศษอ่ะ ตัวอะไรกันนะ
หัวน้ำหนามอ่ะ
หัวแล้วหนามอันนี้แน่เลย
ใช่ถูกต้อง
ชื่อว่า ชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อว่าออก
ออฟอุ้ย
น่ารักมากดูดิให้ดูน่ารักดีนะเป็นแบบลายเสือ
นี่แล้วก็มีกระบองด้วยนะ
เหมือนเหมือนในการ์ตูนเรื่องนั้นในใน Cartoon Network เลยเขาจำชื่อไม่ได้อ่ะ
เออ คุ้นๆอยู่เหมือนกันนะ อะไรว่าคนป่าปะอ๋อไม่ใช่
เรื่องคนป่าที่มันเป็นคนยุคหินอะใน Cartoon Network
เออเออใช่
น่ารักมากนะครับ
คนยุคหิน
น่ารักมาก
ชอบอ่ะก็คือต้องมีนะคะทุกคน ต้องเก็บนะ
ของต้องมีอะ ต่อไปใครแกะเธอแกะ
ใช่ แกะเลยค่ะกันเลยกันเลย
อ่ะเขาแกะนะถ้าถ้าเราได้ตัวพิเศษก็จะมีตัวหนึ่งที่ไม่ได้ตามข้างกล่องถูกไหม
ใช่แล้ว
เราก็ต้องไปตามหาเอาอีกทีหนึ่งเหรอ เหมือนหมวกแม่มดเลย
หมวกเหรอหมวกแม่มดไม่มี
หมวกแม่มด มีอ่ะตัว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 นี้น่าเลย
อุ้ยจริงป่ะ
ใช่ นี่ไงอุ้ยเชี่ยปีกสีทองด้วย
อุ้ย ใช่ดูดูดูอ่านดิ
มันชื่อว่า Wolfman Poco
วูฟแมนโปโกะ
Wolfman แปลว่า
วูฟแมน
หมาป่าอันนี้อันนี้ตัวนี้เป็นผู้ชายนะ
ผู้ชายค่ะแล้วก็มีปีกสีทองด้วยนะคะ
ใช่
เอ่อไม่มีพ็อป
ไม่พอไม่
ใช่แล้ว
อันนี้น่ารักดี
วิการ์ดสวยมาก
ปีกสีทองด้านหลัง
อุ้ยชอบอ่ะปลื้ม
จริงๆอ่ะเธอต้องเอาการ์ดใส่ลงไปในนี้ด้วยเวย
เหรอ
ใช่
เราค่อยใส่ละกัน เย้ครอบครัวของเราจะเต็มแล้วนะคะ
เพราะการ์ดก็สำคัญ แล้วไอไอการ์ดกล่องเก่าๆที่เคยเปิดอยู่ปะ
อยู่ข้างบนค่ะ
เก็บใส่เป็นซองไว้
ใช่จะบอกว่าปอนเนี่ยสั่งมาเพิ่มอีกนะคะ
จริงเหรอ
อีกเก้ากล่องค่ะ
What the fuck คือไม่ไม่ได้สั่งเป็นบล็อกแต่สั่งเก้ากล่องเหรอ
ใช่เพราะ
ทำไมไม่สั่งเป็นบล็อกอะมันแพงกว่าไม่ใช่เหรอ
เพราะว่าเราอะหยิบมาแล้วนะคะสามกล่อง
อ๋อ
อืมที่ร้าน
โหนี่สามสามสองหกเจ็ดพันจะหมื่นหนึ่งแล้วเนี่ยตู้เนี้ย
<laughs>
เฮียโคตรเถื่อน
คือภายในนี้เนี่ยจะหมื่นหนึ่งแล้วนะแพงมากแต่ว่าคุ้มมากๆ
ความชอบใครความชอบมัน
เพราะว่าเราเอาไปขายต่อได้นะคะ
อุ้ยเธอดูตัวนี้
โอ้ยน่ารักมากเลยมีพ็อปปะ
ไม่น่าจะมีนะ
ไม่มีพ็อปนะคะเขาชื่อว่าอะไรเอ่ย
เขาชื่อว่า Loch Ness Mon อ๋อ Loch Ness Monster ไอปีปี้ศาจ
โอ
Loch Ness ไง ปีศาจ Loch Ness ฮะเออปีศาจ
ย
Loch Ness น่ารักมากเลย ตรงนี้อาจจะเห็นไม่ชัดเดี๋ยวเรา close up ท้ายคลิป
ใช่แล้ว
ใส่เข้าไป
เข้าไปเลยครับลูกสาวแม
ตรง่นี้ ใกล้เต็มแล้วจริงๆต้องขยับออกมาหน่อยจะได้เห็น
เย้ดูดิ
เต็มๆสุดยอดว่ะ
สีสวยมากเลยอะทุกอันเลยจริง
จะเต็มจะเต็มตู้แล้ว อ่ะ
ๆตัวอะไรอะ ตัวอะไรวะ ตัวพิเศษปะ
น่าจะเป็นสีฟ้า
จริงป่ะโห ภาวนา
เฮ้ยทำไมมันเป็นผ้าอยู่บนหัว
เป็นผ้าเหรอ เฮ้ย เฮ้ย
นี่ตัวนี้ตัวนี้
โหเฮ้ยอันนี้เป็นกำมะหยี่เว้ย
เออเป็นกำมะหยี่ไอ้เชี่ยกำมะหยี่ทั้งตัวเลยเหรอ เชี่ยน่ารักมากอ่ะ
เป็นกำมะหยี่เป็นผ้า
อันอันอันนี้คือคืออยากให้เห็นจริงๆนะคือไอ้ตรงเนี้ยมัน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 ไม่ใช่เรซินนะมันคือกำมะหยี่เลย
โอ้
น่ารักมากน่ารักจัดเลย
น่ารักมาก
ใส่เข้าไป
โอ้โห
เหลือสองกล่องละ
หลงรักเลยอ่ะ
ตัวพิเศษคงไม่มีลุ้นแล้วมั้งถ้าเจอเจอนานแล้ว
เสียใจอ่ะ
จริงๆเออถ้าเจอเจอนานแล้วตัวพิเศษอะ
คือโอกาสที่คนจะได้ตัวพิเศษน้อยมากๆเลยนะคะโคตรน้อย
แต่ว่าแต่ว่าเขาก็มีขายกันอยู่ใช่ไหม
ไม่มีขายค่ะ
เธอไม่หากลุ่มที่เขาเล่นพวกนี้กันเหรอ
อะไรนะ
กลุ่มที่เขาเล่นพวกนี้โดยเฉพาะ
ก็ว่าจะหาอยู่แหละ
อันนี้มี prop อ๋อตัวนี้ตัวนี้
เฮ้ยนี่แหละที่เขาที่เขาอยากได้อ่ะ
Little Devil
เออ
อุ้ย
Little Devil
สีมันสุดยอดว่ะ
โอ้โห
เป็นสีใสอ่ะดูดิ สีมันก็สุดยอดเลย
โคตรสวยแล้วก็มีพ็อปด้วยนะคะทุกคน
ตกตัวละสามร้อยบาทเลยพอใส่แล้วก็จะแบบเนี่ยดูดิมีมงมีมีดด้วยนะฮะ น่ารักมาก
สวยมาก
คอลเลกชันฮาโลวีนก็คือเขาเอาไว้โซนล่างหมดเลยนะ อ่ะกล่องสุดท้าย
กล่องสุดท้ายแล้ว
ก็ ถ้าเราได้ Snow Monster ตัวเนี้ยก็จบแต่ถ้าเราได้
ก็คือจบ
Super Secret กับ Secret เนี่ยสองตัวเนี้ยไอหัวแหลมๆเนี่ยก็อันนั้นตามนั้น
เขาต้องจับที่หัวไว้ถ้าถ้าเกิดว่าหัวแหลมหรือหัวแบบว่าเออแหละก็คือได้ตัวพิเศษ
ไม่หรอกมั้งอุ้ยแต่อันนี้ซองสูง ไม่ได้แล้ว
เธอ
อะไร
เป็นไงบ้าง มันหัวยังไง
ว้าเสียใจด้วย
ทำไมอ่ะไม่ได้หรอ
ไม่ได้จับดูก็รู้แล้วไม่ได้
โอ้
<laughs> ก็ตอนสุดท้ายนะครับเป็น Snow นะครับตัวอุ้ยแต่น่ารักอ่ะ
โหย น่ารักมากค่ะอันนี้เป็นตัวผู้ชายนะคะ
น่ารักมากเลย
นี่แล้วก็ลิปปิกการ์ดค่ะ
ผมอยากจะบอกว่าของพวกเนี้ย ราคามันแพงก็จริงแต่ว่าใครที่มีกำลังซื้อแล้วเขาแบบว่ามีความสุขทางใจนะครับมันก็ มันมันก็คือของตั้งโชว์แหละเอาจริงๆมันถ้าเทียบกับพวกวงการพระเครื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต่างกันเพราะว่าวงการพระเครื่องเขาเล่นมาบางทีเขาก็เล่นเพื่อเก็งกำไรสะสมแล้วก็ขายไปแพงๆแล้วก็ไอ้พวกเนี้ยเราซื้อมา
ใช่ อ่า
สามพันเจ็ดร้อย ก็จริงมันตกถ้าเกิดว่าเราไปซื้อกล่องแยกตกกล่องละสามร้อยห้าสิบบาท
ใช่
แล้วก็ไม่การันตีด้วยว่าเราจะได้ตัวไหน
ใช่
แต่ถ้าเราเอาไปขายเนี่ยคือมันการันตีว่าเราสามารถขายได้ตัวนี้เลยนะครับซึ่งราคามันก็แพงกว่าสามร้อยห้าสิบบาทด้วย
ใช่ค่ะ อืมถ้าปอขายเนี่ยปอจะขายได้ประมาณตัวสี่ร้อยบาท
แล้วสามารถเอาไปซื้อกล่องเซตใหม่ได้อีกถ้าเกิดว่าเราเบื่อแล้วนะครับ
ใช่ อืม
จริงๆแล้วเนี่ยลงช่องผมก็จริงแต่ของพวกนี้ของโอปอหมดเลยนะ
เย้
แต่ทำไมถึงต้องลงช่องผมรู้ป่ะเพราะผมเป็นคนออกตังไง <laughs> มันต้องลงช่องผมผมต้องเอากำไรคืนจากยอดวิว
เออ
ป่ะเดี๋ยวเราไปดู close up กันดีกว่าครับขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับไปเจอกันบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผม